อ่าเรามาดูเครื่องยนต์ที่จักรพันธ์การเกษตรส่งมานะให้นะครับ อ่ามาดูบอดี้ภายนอกนะครับ สภาพสวยเลยนะครับผม ใหม่กิ๊กเลย อ่าเดี๋ยวเราเรา ลองมาชม ว่าเครื่องมัน ยังฟิตอยู่ไหมนะครับ เอาสตาร์ทเปล่า ดับเครื่อง ดับเครื่องดับเครื่อง ที่เนี่ยดับเครื่องเลยครับ โอเคนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สภาพยังสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์จากจักรพันธ์การเกษตรนะครับ โอเคนะครับ ครับผม